จาง กายเกิดดับพินพัง เงียงความ หลวงพ่อพระครูพิศาลพัฒนวิกรมตนบุญกว้าง ยังบ่อยู่เคินข้างเนา นาน เจิญเทวดาเทพไทย โปรดได้ส่องหู เลงหาน นำดวงวิญญาณหลวงพ่อพระครูชั้นศิลตันเจ้า ไต่เต้าสู่สวรรค์วิมานบน เป็นเทวบุตรตนเอกอ้าง เสพสร้าง เสวยผ น หมดห่วงกังวล เนื้อหลวงพ่อเจ้า สานุศิษย์ศรัทธาหนุ่มเฒ่าจักเตรียมมาตานตัว ตุกโศกไม่ได้มาลายทายทอน เสวยสุขถาวรเมืองอมรเมฆฟาง สานุศิษย์ตู่ข้าจะขอขมา เม่นได้ปมาตะด้วยกายและวาจา มโนมนัง พิษผวนแบบเบา ขอดวงวิญญาณหลวงพ่อตั้นเจ้า ได้ยกโทษโปรดคุณ นาง ขอนิมนต์เคลื่อนคลายย้ายขึ้นสู่ปราสาทนกหัสดีลิงงามตา ที่สานุศิษย์ศรัทธา ปากันแต่งสร้าง ตาเนื้อเป็นญาณเล่มกว้างสู่เนรปาน เมนปารมีธรรมไปแก่กลาง ได้ไหวนามาเกิดในโลกสงสาร ขอนิมนต์ดวงวิญญาณมาเกิดบุญเกิดแห่งห้อง มาเป็นเจ้าปีนายน้องส่องเสพปารมีธรรม ขอหลวงพ่อพระครูช้างศิลป์ได้โปรดยอดจำ มูลศรัทธา จะปฏิบัติตามกรรมหลวงพ่อตันเจ้า สานุศิษย์ศรัทธานี้เล่าจักอยู่กรรมศาสนา บ่ทาอะไรเจดีย์วิหารหลวงและศาลา หมู่จุมศรัทธา จักช่วยกันเตรียมตุม วัดบุญเกิดขวางคุ้มเพื่อเป็นอาราม หมู่ศรัทธาบ่ได้พระมาทแก้วเจ้าหนอ ต่างสา จักช่วยกันปฏิบัติอาราม บ่ฮือมองมนเศร้า จักช่วยกันดูแลองค์เนนเท่นเจ้าเหมือนหลวงพ่อยังอยู่เนอนา ขอพระคุณหลวงพ่อเจ้าอย่าได้ห่วงหาอะไร จุงปองวางจิตใจดังอัน ศรัทธาบุญเกิดนี้นั้นจักสมานสามัคคี ขอโมทนา ผลบุญ ใจ สี เพื่ออยู่สุขสบายดีปนอเวจีเอาไหม เพื่อหลวงพ่อได้นั่งแตบใกล้ อาริยะเมตไตรองค์คำ เพื่อได้เสวยสุขยิ่งล้ำตามปารมีธรรมที่ท่านได้สร้าง เพื่อได้ป่าว่างจากกรรมภัย เวร เพื่อได้อยู่สุขหนอสาธิ ตามบุญที่ได้ปั้มเป็นเปลี่ยนมาได้หลายสิบปีดังอัน เพื่อได้เสวยสุขนั้น คือพระ นิพพ ลเทอญ สาธุ ลำดับต่อจากนี้